สวัสดีค่ะ ขออนุญาตส่งความสุข คลายความทุกข์และเล่าเรื่องราวจากนภัย เป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางจากจักรวาล สานต่อข้อสงสัย แบ่งปันความสุขใจให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนทุกท่านจากใจจริงนะคะ คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า พวกเขาพูดถึงคุณลับหลังว่ายังไงนะคะ อาจจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ เรามีความสงสัยว่าเอ๊ะ คนเหล่านั้นเนี่ยที่เขาจับกลุ่มคุยกันเนี่ย เขาพูดถึงคุณเรื่องอะไรหรือว่านินทาคุณเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะอาจจะมีการที่แบบแสดงออกทางสีหน้าท่าทางนะคะ ประหลับประเหลือกอะไรเงี้ย มองเราแล้วก็หลบหน้าหลบสายตาเราเนี่ยนะคะ ก็แสดงว่าเขาต้องพูดอะไรเกี่ยวกับเราแน่เลยนะคะ ส่งมาพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ หรือว่าเวลาที่แบบเราเดินไปในกลุ่มสังคมเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะเงียบกันเวลาที่เขาพูดถึงคุณอะประมาณนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีแบบสีหน้าท่าทางที่แสดงออกว่าคนเหล่านี้นะเขาพูดถึงคุณแน่ๆแหละ นินทาคุณแน่ๆแหละนะคะ พลังงานของเขาและคุณเหล่านั้น Saturn คนเกิดวันเสาร์นะธาตุไฟ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะธาตุดิน Virgo ราศีกันนะธาตุดิน เจมินายราศีมิถุนธาตุลม Aries ราศีเมษธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดินนะคะ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา มี 10 18 19 6 9 13 2 3 14 1 4 แล้วก็ 16 นะคะ บางทีก็จะเป็นพลังงานที่แบบไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่รู้จักในอดีตก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ในอดีตก็ได้ เป็นคนรัก เป็นคนคุย เป็นเพื่อนนะคะ สังคมนะ มีพลังงานของนะอักษรย่อตัว D dog ตัว L W T U N V นะคะ O Q H เฮาบ้าน I แล้วก็ K นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย กดพอสหยุดนะคะ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ตรวจสอบนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle ตรวจสอบพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้ นะคะ เป็นพลังงานของ ใบแรก The Universe work fast when I am having fun พลังงานของคุณจักรวาลทำงานอย่างรวดเร็วมาก เมื่อคุณสนุกกับมันนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองได้ปลดปล่อย ได้เรียกว่า manifest ตัวเองนะคะ พลังงานของตัวคุณเนี่ย manifest พลังงานของตัวเองใช้กฎของแรงดึงดูดในการสั่งจักรวาล สั่งพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะ มันเกิดความสนุกสนาน นะคะ หรือว่าบางคนก็คือแบบว่าไม่ได้ไปโฟกัสกับอดีตเนี่ยนะ โฟกัสกับพลังงานปัจจุบัน นะคะ พอเราใช้ได้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราเหมือนกับ manifest ตัวเองได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้กฎของแรงดึงดูดได้ นะ มันจะสนุกกับมันในการที่ใช้กฎของแรงดึงดูด นะคะ ไม่ใช่ว่า บางคนเข้าใจผิดนะคะว่าการใช้กฎของแรงดึงดูดเนี่ย มันคือการที่เหมือนเราสั่งอะไรบางอย่างแล้วเราจะได้เลยอะคือแบบสั่งให้เงินมากองอยู่ตรงหน้าเลย มันไม่ใช่ มันเป็นการสั่งจิตของเราให้นะเรียกนะในเรื่องของความรู้สึกของเราอะนะต้องการสิ่งที่เราต้องการนะ เราอยากได้เงิน แต่การที่เราจะได้เงิน หรือว่าได้โอกาสดีๆเนี่ยนะมันต้องมายังไงนะไม่ใช่ว่าสั่งให้ได้เงิน เงินก็จะมากองตรงหน้ามันไม่ใช่ มันมาในรูปแบบของการทำงานของตัวเราเองนี่แหละ นะเราก็ต้องไปทำงานตรงเนี้ยเหมือนกับว่าถ้าเป็นหมอดูก็จะสั่งว่าขอให้วันนี้มีลูกดวงมาดูดวงกับเรา2คน นะคะ ก็ได้อย่างเงี้ยนะเป็นการสั่งจิตให้จิตของเราดึงดูดพลังงานของคนที่รู้สึกต้องการที่อยากจะได้รับคำแนะนำจากเรา อยากจะให้เราทำงานตรงนี้แล้วเราก็จะได้เงินมา หรือว่าสั่งให้เราเหมือนได้มีออเดอร์นะคะ ได้มีลูกค้าอย่างเงี้ยนะ คือการ manifest การสั่งการทำงานของจิตให้เราได้งานและก็เป็นตัวเงินขึ้นมานะคะ I choose to learn the trust love ฉันเลือกที่จะเรียนรู้ นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเข้าใจในเรื่องของความรัก เมื่อคุณเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องของความรัก นะ เหมือนคุณตื่นรู้ว่าความรักของเราเนี่ย มันจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปครอบครองไปเป็นเจ้าของ เรารักทุกคนได้ เรารักนะ คนที่แบบเราอยากจะได้มาเป็นแฟน แต่เขาไม่ได้รักเรา แต่เราก็รักเขาได้นะ เราจะเห็นว่า ชีวิตของเขานะคะ หรือว่าเราภาวนาให้ชีวิตของเขามีความสุข เจอคนที่รักเขาเหมือนกับที่เรารักเขาอะไรประมาณเนี้ยนะ คุณก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ When I lean towards นะ towards love I am less เป็นพลังงานของตัวคุณ เมื่อคุณโน้มเอียงไปในด้านของความรัก คุณจะได้รับ สิ่งต่างๆนะคะนำทาง นะในกรณีที่เหมือนกับว่าถ้าคุณมีความรักที่บริสุทธิ์ใจ นะความรักที่เปี่ยมล้นไปด้วยการให้การเป็นผู้ให้ คุณจะได้รับแสงสว่างนำทาง นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะไปพบเจอคนที่ใช่ นะคนที่เหมาะสมกับคุณศีลเสมอกันกับคุณอย่างเงี้ย นะอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งเหล่านี้พลังงานเหล่านี้ก็จะขจัดปัดเป่าออกไปจากตัวคุณนะคะเป็นการคัดกรองบุคคลนะเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีงานที่ดี นะคนรักที่ดีมาให้กับคุณนะคะ คือเราไม่ต้องรีบร้อนนะจ๊ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจัดสรรมาหาคุณเองเนาะเรามาดูซิว่าพลังงานของคนเหล่านั้น ที่เขา พูดถึงคุณนะคะหรือว่าเป็นการพูดลับหลังคุณนะไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดีแหละนะคะเป็นการพูดถึงคุณลับหลังคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วหรือว่าคุณไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้นแล้วนะขอโทษขออภัยนะ พลังงานของคนเหล่านี้เป็นใครเอ่ย ขอดู10ใบหน่อยส่วนใหญ่ เป็นพลังงานของกลุ่มคนแบบไหน The Hangman นะคะ ทำไมล่ะ นะพูดนินทาคนอื่นแล้วทำไมต้องเครียดด้วย <laughs> นะคะประมาณที่แบบว่า พลังงานของคนเหล่านี้ เขา เป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับเป็นเพื่อนเก่าๆสังคมเก่าๆนะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าหัวหน้าเก่านะคะ หรือว่าคนที่แบบเหมือนเคยทำงานร่วมกับคุณ นะเคยใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้นะคะเป็นพลังงานแบบ ไม่ได้สนิทกับคุณก็มีนะคะสนิทกับคุณก็มี นะคะก็รู้สึกว่าคนเหล่านี้ มีทั้งคนที่มีประเด็นกับคุณ แล้วก็เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรคุณด้วยอะนะคะผูกกันข้ามภพข้ามชาติมาเลย นะคะที่แบบว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแล้วฉันจะแกล้งใครอารมณ์นี้นะอารมณ์ที่แบบมีจิตที่แบบผูกอาฆาต <laughs> นะคะประมาณที่แบบรู้สึก เศร้าสร้อยอย่างเงี้ยเหงาหงอยเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับว่าเขาเคยพูดหรือว่าเคยทำอะไรบางอย่างกับคุณ นะคะลับหลัง นะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจเลยแหละ นะแล้วพอคุณไม่อยู่แล้วแล้วฉันจะนินทาใคร นะไม่มีใครที่จะแบบฉันจะต้องไปนินทาแล้วหรือว่าเคยพูดไม่ดีหรือว่าพูดลับหลังคุณหรือว่าเหมือนกับ แต่งเรื่องแต่งราวใส่ร้ายป้ายสีคุณ นะหรือว่าข่มคุณก็ได้นะเป็นเหมือนหัวหน้าเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานเป็นเหมือนคนที่แบบ เหมือนพูดจาข่มคุณได้อะนะคะทำให้คุณรู้สึก เหงา ทำให้คุณรู้สึกเศร้าก็ได้อะคำพูดของเขาคนนี้ นะคะแล้วก็อีกพลังงานหนึ่งคือ อาจจะเป็นคนที่แบบคุณอยู่เป็นเพื่อนเขาสนิทกับเขา นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพูดปลอบใจเป็นกำลังใจให้กับเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่แบบ ทั้งคิดถึงคุณในรูปแบบของการที่คุณเป็นคนดีช่วยเหลือเขามีน้ำจิตน้ำใจกับเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาให้คำปรึกษาเขานะคะเขาก็คิดถึงคุณแล้วก็มีพลังงานของคนที่แบบเคยข่มเหงน้ำใจคุณเคยกลั่นแกล้งคุณ นะเคยพูดจาลับหลังไม่ดีกับคุณ นะคะแต่คุณก็ไม่เคยถือโทษโกรธอะไรเงี้ยนะมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีสังคมที่ทำงานเก่าเพื่อนเก่านะคะ เรามาดูกันว่า คนเหล่านี้ เขา พูดถึงคุณลับหลังว่าอะไร มาดูซิว่าพลังงานโดยรวมแล้ว นะคะ มันก็จะมีหลายเรื่องหลายราวเนาะที่เขาจะพูดถึงคุณกันนะคะ มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี สี่ถ้วย เขาบอกว่าคุณน่ะไม่ชอบทำงานหนัก คุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณเป็นคนแบบเรียกว่าเรียนจบมาสูงนะคะ หัวดีสมองดีอะไรเงี้ยนะคะเป็นคนฉลาด นะเรียนจบมาสูงแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า อาจจะใช้คำพูด นะจริงๆแล้วคือแบบไม่ชอบที่จะพูดพร่ำเพรื่อนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า พอเวลาที่คุณ ไปใช้คำพูด หรือว่านะไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นตัวของตัวคุณอะนะมันเหมือนกับว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ประมาณที่แบบเวลาที่คุณทำงานอยู่กับเขาคุณไม่ค่อยจะพูดจะจานะ แต่เวลาคุณไปทำงานของคุณนะธุรกิจของคุณเนี่ยคุณพูดเก่งจังเลย นะแล้วคุณก็ไม่บอกใครด้วยว่า ธุรกิจการงานที่คุณทำเนี่ย เหมือน คุณไปเรียนรู้ที่ไหนมาไปศึกษาที่ไหนมาอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าคุณเป็นหมอดูเขาก็จะประมาณที่แบบว่าเอ๊ะคุณไป เรียนรู้มาจากสำนักไหน นะทำไมเก่งจังเลย ทำไมแบบ อ่านไพ่เก่งจังเลยรู้ทุกอย่างนะคะอาจารย์ไหนสอนอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์แบบว่าคือเป็นคนที่รู้แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่พูดจาพร่ำเพรื่อนะคะเขาบอกเงี้ย ประมาณที่ว่าคุณอะรู้จริงนะแต่รู้อะไรบางอย่างรู้อะไรบางเรื่องแล้วไม่ค่อยบอกพวกเขาหรอก นะคะเก่งนะฉลาดเอาตัวรอดได้ดีนะคะประมาณนี้เลยนะก็ประมาณที่แบบว่าพูดลับหลังนะนินทาคุณ ดีนะ นะคะบอกว่าคุณเก่งคุณฉลาด นะแต่ว่าแบบเวลาทำงานด้วยกันเป็นคนไม่ค่อยพูด The Lover เขาบอกว่าคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นคนที่ ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่อะนะชอบเก็บตัว นะคะแล้วก็ไม่เปิดเผยเรื่องราวของตัวเองความลับ นะคะแล้วก็ความรักด้วยนะคะคือเหมือนกับมีแฟนอาจจะแอบมีแฟนหรือเปล่านะคะหรือว่ามีป๋าเลี้ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแอบจะประมาณที่แบบจริงๆแล้วน่าที่จะมีแฟนนะมีคนเลี้ยงดูมีป๋าเปย์ นะคะแล้วก็แต่งงานด้วยก็ได้บางคนท่านคือแบบอาจจะแอบมีแฟนนะคะหรือว่าแอบแต่งงานแล้วก็ไม่บอกคนอื่น นะคะหรือว่าแอบซุกแฟน แอบซ่อนแฟนไว้แอบเป็นกิ๊กใครอารมณ์นี้ นะคะมองว่าคุณแบบคือต้องมีแฟนแหละนะคะไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีแฟน นะต้องมีแฟนแบบ อาจจะเป็นแฟนที่ไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้เช่นกันนะคะ ประมาณที่แต่งงานโดยที่เหมือนไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะประมาณนี้เลย ดูมีความสุขนะคะสงสัยตอนนี้น่าที่จะแอบซุกแฟนแอบมีแฟนอยู่ นะคะดูอมยิ้มดูนั่งอมยิ้ม The Lover เนี่ยเหมือนมีความรักนะคะ เหมือนประมาณที่แบบนั่งอมยิ้มอยู่นะคะสงสัยมีความรักถ้าแบบเป็นเพื่อนร่วมงานที่อยู่ใกล้ๆอ่ะนะคะก็สังเกตเห็นคุณนะคะดูขยัน ดูตั้งใจทำงานดูตั้งใจนะทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวดูรักครอบครัว นะคะดูเหมือนจะวางแผนชีวิตครอบครัว ดูเหมือนจะวางแผนนะคะเกี่ยวกับการที่จะใช้ชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานก็ได้นะคะเห็นแบบขยันทำมาหากินจังเลยนะคะหรือว่าเหมือนจะสร้างครอบครัวหรือว่าจะไปลงหลักปักฐานกับใครอารมณ์นี้นะอารมณ์ที่แบบเหมือน คือทำงาน นะคะไม่เกี่ยงงานนะเป็นคนไม่เกี่ยงงานเป็นคนขยัน นะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนจะสร้างครอบครัว นะเหมือนวางแผนอนาคตไว้แล้วนะเหมือนจะไม่ได้ทำงานประจำอยู่ที่นี่แล้วเหมือนกับจะไปแต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับแฟนนะคะ ที่บ้านแฟนหรือว่าบ้านของตัวเองเนี่ยนะคะดูเขาเหมือนกับว่าเขามองว่าคุณเนี่ยคงที่จะ ไม่คิดที่จะทำงานอยู่ที่นี่นานหรอกนะคะ แล้วก็พวกเขาก็พูดถึงคุณ2เหรียญ Universe The Sun นะคะคุณเป็นคนหาเงินเก่ง นะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่บอกว่านอกจากจะหาเงินเก่งดูแลรับผิดชอบครอบครัวได้หมุนเงินเก่งแล้ว นะคะก็ยังเหมือนกับว่าถ้าแบบเป็นในเรื่องของการคบค้าสมาคม กับเพื่อนสังคมเนี่ยเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะเรียกว่าถ้าบอกว่า เป็นคนที่เปลี่ยนสีได้เร็วนะคะอันนี้ คือประมาณที่แบบจะหลอกด่าแล้วนะคะจะเหมือนกับว่าจะชมนะคุณเปลี่ยนสีได้เร็วนะคะคุณคบใครก็ได้คุณอยู่สังคมไหนก็ได้นะประมาณนี้ถ้าแบบ ไปเจอคนที่เหมือนกับว่า เขาทะเลาะกันสองคนนะคุณก็จะประมาณที่แบบว่าคนนี้ก็ พออยู่กับคนนี้คุณก็จะเข้าข้างคนนี้นะพออยู่กับอีกคนนึงคุณก็จะเข้าข้างอีกคนนึงประมาณนี้เขาบอกว่าคุณเปลี่ยนสีได้เร็วมาก นะคุณเป็นคนที่แบบว่าไกล่เกลี่ยนะคะหรือว่าอยู่ในสังคมที่เขามีปัญหากันนะคะได้อย่างหน้าตาเฉยนะคะจะบอกว่าสตรอเบอรี่ก็กระไรอยู่นะคะมันก็ประมาณนั้นแหละแต่คือแบบประมาณที่ว่าคุณเอาตัวรอดได้ดีอยู่เป็นอารมณ์นี้นะคะบอกว่าคุณน่ะอยู่เป็นเนาะนะคะอยู่กับคนนี้ก็พูดอีกอย่างหนึ่งอยู่กับคนนี้ก็พูดอีกอย่างหนึ่ง นะคะบอกว่าคุณอยู่เป็นนะ แล้วก็ พวกเขาก็บอกว่านะตัวคุณเนี่ยจริงๆแล้ว คือน่าที่จะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความรักด้วยหรือว่าอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวก็ได้นะหรือว่าเคยมีปัญหากับเพื่อนกับฝูงก็ได้นะคะแต่นะด้วยการที่แบบมันจะต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง นะก็เลยไม่คิดที่จะเหมือนกับมีปัญหากับใครนะคะอยู่ได้แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นเห็นอกเห็นใจคนอื่นประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครเป็นพิเศษ นะคะหรือว่าไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษ สามารถเข้ากับทุกสังคมได้นะคะแล้วก็วางตัวดีนะคะไม่ทำตัวที่แบบฉันเข้าข้างคนนี้นะ ฉันอยู่ข้างคนนี้นะอะไรประมาณเนี้ยคือไม่แบ่งแยกพรรคพวกอ่ะเป็นคนที่อยู่เป็นนั่นแหละนะอยู่ฝั่งนี้ก็นะพูดคุยนะคะซุบซิบ ไอ้ฝั่งโน้นกับคนนี้นะคะอยู่ฝั่งนี้นะก็ซุบซิบไอ้คนโน้นกับฝั่งนี้ประมาณเนี้ยอยู่เป็นนะคะ จะบอกว่า ตลบตะแลงกะล่อนปิ้นป้อนนะสตรอเบอรี่ก็ประมาณนั้นเลย นะคะพยายามที่จะซอฟต์คำพูดนะ พวกเขาพูดถึงคุณนะคะ9เหรียญดูเป็นคนรวย ดูเป็นคนเก่งหาเงินเก่งนะคะดูเป็นคนขยันนะคะตั้งใจทำงานดูเป็นคนที่แบบเหมือน โฟกัสที่การงานประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าถามว่าเป็นคนดีไหมก็เป็นคนดีมีศีลธรรมนั่นแหละ นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า คือคุณเลือกในเรื่องของการที่แบบทำมาหากินเป็นหลักนะคะอาชีพการงานเป็นหลัก นะแล้วก็เหมือนกับว่าโฟกัสในเรื่องของการงานตอนนี้ ในช่วงของการที่จะต้องลงมือลงแรงทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะก็เลยเหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการเข้าสังคมจะไม่ค่อยที่จะชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่ นะแต่ถ้าแบบจำเป็นในการพูดคุย หรือว่าในการแสดงออกหรือว่าในการทำมาหากินก็จะพูดนะหรือว่าตีสนิทนะหรือว่าเหมือนกับให้คำแนะนำเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ขายเป็นพูดเป็นอยู่เป็นนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าโฆษณาเก่งขายเก่งทำมาหากินเก่งขยัน นะคะใครได้เป็นแฟนก็แบบสบายอ่ะนะเพราะว่าเป็นคนทำมาหากินเนาะ แล้วนะพวกเขาก็พูดถึงคุณประมาณที่แบบว่า เขาอะเข้าถึงตัวคุณไม่ได้นะ เขาจริงๆแล้วคือแบบเขาไม่ได้เข้าถึงตัวคุณอะไรขนาดนั้นไม่ได้สนิทอะไรคุณขนาดนั้นแต่เขาพอที่จะมองคุณออกนะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าไม่อยากจะให้ใคร เข้าถึงตัว ไม่อยากจะสนิทกับใครเป็นคนวางตัวดีอ่ะเป็นคนที่แบบคือรู้ว่าสังคมนะคะที่จะคบหรือว่าคนที่จะคบเนี่ยเป็นยังไงก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ตัวคุณเหมือน เลือกที่จะบล็อกนะคะทุกๆคนไม่สนิทกับใครจะดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณแบบเป็นบุคคลสาธารณะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้านะอาจจะเหมือนกับว่าจะต้องขายในเรื่องของคำพูดนะจะต้อง พูดเยินยอสรรเสริญยกย่องลูกค้าหรือว่าเป็นกลางมากๆนะเพราะว่าคุณจะไม่เข้าข้างใครนะจะไม่เหมือนกับว่านำความลับของใครไปเปิดเผยอารมณ์เนี้ยแต่คือแบบ คือไอ้คนที่มันโกรธกันเกลียดกันนะก็ปล่อยให้มันโกรธกันเกลียดกันไปนะคะคือแบบว่าก็พูดแบบเป็นกลางอะนะประมาณที่แบบอย่าให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจับผิดหรือว่าสังเกตได้อารมณ์นี้หรือว่าถ้าแบบเขานั่งสองคนก็คือไม่เลือกที่จะไม่พูดกับใครเลยนะเลือกที่จะอยู่นิ่งๆเลยอย่างนี้นะคะก็เลยทำให้ตัวคุณเหมือนอยู่ได้ในสังคมที่แบบ สังคมนะเปลี่ยนสีอะนะสังคมที่เหมือนกับว่าเวลาที่เขามีปัญหากัน นะคะ ไม่ต้องเลือกฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะนะคะ ก็อยู่เป็นนั่นแหละนะคะ แล้วก็นะคะพวกเขาก็พูดถึงคุณประมาณที่แบบ คุณเป็นคนใจเย็นนะคะคุณเป็นคนเหมือนกับว่า วางแผนการลงทุนนะคะวางแผนการทำมาหากิน แล้วก็เป็นคนขยันเป็นคนที่เหมือนกับว่า อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะอยากจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่เหมือนกับว่า ศึกษาหาความรู้นะจากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่ารู้จัก นะคะลักษณะนิสัยใจคอ นะสังคมบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็เรียนรู้ถึงความเจ็บปวดความสูญเสีย นะคะ นะก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวในสังคมที่ท่ามกลางของความที่แข่งขัน นะอยู่ได้นะมันเหมือนกับ ตัวคุณวางแผนชีวิตอนาคตหรือว่าการวางตัวอยู่ในสังคมที่เรียกว่า มันเป็นสังคมที่น่ากลัวนะสังคมที่เหมือนกับ แข่งขันประมาณเนี้ยสังคมที่ใช้กำลังใช้อำนาจใช้คำพูด นะอะไรบางอย่างกดขี่ข่มเหงหรือว่าสังคมหมวดหมู่อย่างเงี้ยนะคะคุณก็สามารถอยู่ได้นะในสังคมที่แบบเยอะๆเนี่ยถ้าแบบว่า สังคมเหล่านี้ที่ทำให้คุณรู้สึกลำบากใจไม่สบายใจนะคุณก็สามารถที่จะปรับตัว นะไปเลือก ชีวิตที่มันอิสระได้นะเลือกอยู่คนเดียวได้สามารถอยู่คนเดียวได้ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ประมาณนี้ นะคะก็เลยเหมือนกับว่าตัวของคุณเหมือนกับเรียนรู้วิถีชีวิตนะคะการเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีหรือว่าวางแผนชีวิตได้เป็นอย่างดีพวกเขาเหล่านั้นก็เลยมองว่าตัวคุณเนี่ยคือแบบเก่งนะ เป็นคนที่วางแผนเป็นคนที่จัดการชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่รู้มากรู้เยอะแต่ไม่พูด นะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่ามีประสบการณ์ชีวิตเยอะ นะคะมีความรู้มากมาย นะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่เหมือนร่ำรวยอะดูอนาคตข้างหน้า พอเหมือนวางแผนชีวิตแล้วดูจะเป็นคนรวยดูจะเป็นคน มีชื่อเสียงดูจะเป็นคนที่แบบ มีทรัพย์สินเงินทองมากอะนะคะ เรามาดูซิว่า บุคคลเหล่านี้นะคะเมื่อเขาพูดลับหลังคุณเนี่ยเขาได้อะไรบ้าง ถามว่าเขาได้อะไรจากคุณบ้างนะคะ คนเหล่านี้ได้อะไรจากคุณบ้าง ได้ไหมได้อยู่นะคะ2เหรียญ ได้ความคิดที่มันเหมือนกับว่า ความรู้สึกอะไรบางอย่างนะที่ตัวเขาอาจจะมองคุณในแง่ลบอะนะคะมีอคติกับคุณ นะมีความคิดอะไรบางอย่างกับคุณที่มันเหมือนกับทั้งที่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนดีมีจิตใจ นะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันนะคะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า เรียกว่าไม่ชอบในเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือว่ารวมกลุ่มนะจับกลุ่ม นะทะเลาะกันนะทำให้เหมือนกับว่าเป้าหมายในชีวิต มันผิดเพี้ยนไปก็ได้ เขาก็เลยมองเห็นว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ คือมองเห็นแต่อนาคตของตัวเอง นะคะแล้วก็ไม่ชอบเกาะกลุ่มไม่ชอบนินทาใครไม่ชอบยุ่งวุ่นวายชีวิตใคร แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเองพัฒนาตัวเอง นะคะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะเอาตัวรอดแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนพอสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วนะก็เหมือนกับว่าคือไปดีกว่าอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบวางแผนชีวิตได้อารมณ์ที่เหมือนอยู่ได้อยู่เป็น นะคะแล้วเมื่อประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้านะคะก็อาจจะเหมือนกับคือ ดิ้นรน นะคะหรือว่าต่อสู้เพื่อความถูกต้องนั่นแหละนะคะคือมันเหมือนกับว่าความจริงแล้วตัวคุณเนี่ย ที่เขาเห็นคือไม่จำเป็นที่จะต้องมาแก้ตัว หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นมองเรายังไงหรือว่าคิดกับเรายังไงพูดกับเรายังไงเราไม่ต้องไปใส่ใจ ว่าเขาจะพูดลับหลังนินทาเรายังไง ขอเพียงแค่เราโฟกัสที่ตัวเราเองนะสนใจชีวิตของตัวเราเอง แล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องการนะจุดหมายปลายทางอะไรเงี้ย คือเขาก็มองเห็นนะว่าคุณเนี่ยคือสนใจแต่ตัวเองอะโฟกัสแต่ตัวเองนะเอาตัวรอดไปนะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าถ้าแบบยังเป็นลูกจ้างหรือว่าทำงานประจำอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ จะต้องทำมาหากินนะอย่าไปสนใจใครอย่าไป เรียกว่า ทะเลาะเบาะแว้งกับใครอารมณ์นี้เขาก็เลยมองเห็นว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะเป็นอดีตก็ได้นะจะเป็นเรื่องราวในอดีตก็ได้ที่ตัวคุณเหมือนกับ ไม่อยากที่จะยุ่งวุ่นวายกับใครไม่อยากจะสุงสิงกับใครไม่อยากจะเหมือนกับว่ามีเรื่องมีราวมีปัญหากับใคร นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เขาเห็นนะคะเป็นสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับคุณณตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วมองว่าเขาคงจะกล่าวขานถึงตัวคุณว่าคุณน่ะนะคะคือคงไม่อยากจะอยู่ในสังคมแบบนี้หรอกนะคะซึ่งมีแต่ความวุ่นวายนะคะแต่ถ้ายังอยู่ก็เหมือนกับว่าคุณก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนปลีกวิเวกก็ได้นะคะณตอนนี้เวลานี้ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ